จุดจบการท่องเที่ยวลาวพี่น้องค่ะหลังจากที่เจอหนุ่มลาวขู่ นักท่องเที่ยวไทยยังไม่พอนะคะพี่น้องค่ะยังเจอกระแสปั่นเรทเงินนะคะต่างๆนานาเลยที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนทุกท่านได้เห็นนะคะว่ามีกระแสปั่นเรทเงิน กำหนดเรทเงินตามอำเภอใจนะคะพี่น้องค่ะบอกว่าอยู่เมืองลาวใช้เงินกีบลาวนั่นเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเฮาไปประเทศใดๆก็ต้องใช้เงินในประเทศนั้นๆแต่การที่เราจะไปจู่โจมเลยนะคะพี่น้องคะปั่นกระแสว่าบ่รับเงินบาทในทุกกรณีในแขวงแขวงหนึ่งและต่อมานะคะพี่น้องค่ะอันนี้เลยเนาะ ก็จะมีนะคะ อีกหนึ่งท่านนะพี่น้องค่ะที่บอกว่าขอชมเชยแขวงบ่อแก้วนะคะเฮ็ดได้แล้วนะคะทุกคน เฮ็ดได้แล้วก็คือ100 บาทเท่ากับ
รถติดหลายอีหลี
80,000 กีบ
เมืองหลวง สปป.ลาว
มาเที่ยวบ่อแก้วนะคะอย่าลืมถือเงินบาทมาเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่า100 บาทไปแล้ว 80,000 กีบนะคะทุกคนค่ะจากที่หลายๆคนเนาะมีแขวงแขวงหนึ่งนะคะก็คือแขวงปากเซพี่น้องคะ คือ บ่รับเงินตราต่างประเทศนะคะแต่ถ้าแลกเงินบาทเนี่ยนะคะ100 บาทจะให้เรทในราคา 25,000 กีบแต่อันนี้คือชมเชยบ่อแก้วนะคะณตอนนี้คือ100 บาทเท่ากับ 80,000 กีบก็แสดงว่า 1,000 บาทเท่ากับ 800,000 นะพี่น้องค่ะรอดูกันต่อไปค่ะพี่น้องค่ะภายในอีกไม่กี่เดือนจะต้อง 1,000 บาทแต่ล้านแน่นอน ทุกคนทุกท่านค่ะแพรวาก็เข้าใจนะคะกับการที่แบบว่าเรามาทำสถานการณ์การท่องเที่ยวแบบนี้แต่ทุกคนเชื่อไหมคะการที่เราปั่นเรทราคาพี่น้องค่ะการที่เฮาปั่นกระแสราคาเรทเงินนะคะจะเฮ็ดให้เฮาหูได้เห็นชัดเลยว่าแบบนี้มันส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวนะคะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวในลาวเป็นเอามากและก็เป็น อันนี้เลยนะนี่ทุกคนค่ะอย่างที่นี่ให้เห็นเลยนะเห็นไหมคะอันนี้คือการท่องเที่ยวที่เงียบสงบแพรวาได้ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะคะหนุ่มลาวท่านได้ถ่ายคลิปนั้นไว้นะทุกคนก็เลยเห็นเลยว่าโอ้โห การท่องเที่ยวในลาวนะคะพี่น้องคะมันเงียบขนาดนี้เลยบอนะคะเงียบขนาดนี้เลยนะเข้าไปตั้งแต่หัววันจนกระทั่งค่ำนะคะพี่น้องคะแต่สุดท้ายนะก็อย่างที่พี่ๆเห็นนั่นแหละค่ะว่าเงียบค่ะเงียบจริงๆเนาะ เงียบจริงๆนะคะ เนี่ย คือเงียบมากเลยเอาจริงๆนะคะ เห็นแล้วสะเทือนใจนะคะ และในกรณีหนึ่งนะ ที่มีเนี่ยคือเขาบอกเลยนะทุกคนว่างดเลย งดค่ะเนี่ย งดเที่ยว ลาวเพราะว่า อัปเกรดเรทเงินตามอำเภอใจนะคะพี่น้องค่ะอัปเกรดเรทเงินตามอำเภอใจเนาะจะเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดไปตามแบบใจที่ต้องการเลยนะคะทุกคนค่ะเนี่ยคือ คนไทยงดเที่ยวลาวสร้างกระแสปั่นเรทเงิน งานนี้นะทุกคนคนไทยไม่ยอมและไม่เล่นด้วยเพราะว่าโดน หลอกแบบนี้มาเยอะมากนะคะพี่น้องค่ะเนี่ย เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของคนไทยนะคะว่าเพิ่นมีความคิดเห็นแนวใดนะคะเพิ่นบอกเลยทุกคนค่ะว่าการที่มาอัปเกรดเรทเงินแบบนี้นะคะปั่นกระแสแบบนี้ และมันส่งผลกระทบต่อหลายอย่างเลยค่ะ จริงๆอยู่ว่าเชื่อว่าคนลาวหลายๆคนที่จะอัปเกรดเรทเงินเพื่อไม่อยากให้เงินมันเฟ้อไปมากกว่านี้ก็คือช่วยชาติแต่หากรู้หรือไม่คะมันส่งผลกระทบในความไม่มั่นคงของการท่องเที่ยว ถ้านักท่องเที่ยวเขาเห็นเหตุการณ์นี้นะคะพี่น้องก็จะได้หูชัดเจนเลยว่าอันนี้คือ อยู่ในลาวเฮานะคะทุกคนค่ะมีการที่แบบว่า ตั้งกำหนดเรทเงินตามอำเภอใจเลยบอแบบนี้ถือว่าเป็นการสร้างกระแสบอถ้าสมมติว่าเฮาไปเที่ยวล่ะเฮาต้องเตรียมยังแน่แล้วเฮาต้องเจอปัญหายังแน่คือคนเราไปเที่ยวนะทุกคนเอาจริงๆถ้าเราไปเที่ยวแล้วเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เจอ เรื่องราวแบบนี้ใครจะสบายใจสมมตินะว่าหุยเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะไม่เคยไปเราอยากจะไปแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาจะไปแล้วนี่เฮาต้องไปเจอในสถานการณ์แบบใดต้องไปแลกอยู่ไสอีกธนาคารยิ่งการไปการมายิ่งณตอนนี้ทุกคนมันหน้าฝนด้วยเนาะก็เข้าใจพี่น้องค่ะถ้าหากว่าจากที่ปกตินะเราจะไปแลกในธนาคารเรทธนาคารก็คือ1บาทเท่ากับ700กีบก็แสดงว่า 1,000 บาทก็ได้กับ 700,000 กว่าทุกคนค่ะแต่นี่คือเรทต่ำ ที่เขาให้เราอะในนอกอะคือเรา เชื่อเลยว่าไปจากไทยอะก็คือต้องถือเงิน ประเทศไทยอยู่แล้วก็คือต้องถือเงินบาทอยู่แล้วพี่น้องค่ะเนาะ เนี่ยแหละก็เลยทำให้ได้เห็นเลยว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวในลาวตอนนี้คือเงียบมากทุกคนค่ะเงียบแห้งอะไรนะคะเดี๋ยวมาอ่าน ความคิดเห็นของพี่น้องคนไทยนะคะแล้วก็พี่ FC ทางฝั่งลาวและฝั่งไทยให้ฟังนะคะพี่น้องเขาบอกว่า ความคิดเห็นท่านนี้เนาะทำลายความรู้สึกแล้วจะมาขอให้คนไทยไปเที่ยวฝากบอกด้วยใครไปเที่ยวก็ไป เถอะแต่ว่าคนไทยส่วนมากไม่ไปนะคะทุกคนเที่ยวไทย ไทยดีที่สุดครับนะพี่น้องคะการท่องเที่ยวพังไม่เป็นท่าเพราะคนลาวทำกันเองอันนี้ก็คือใช่นะเหตุผลนะทุกคนก็อย่างที่เห็นได้รู้เนาะไม่มีใคร ไปหรอก มีปัญหาเยอะแยะนู่นนี่นั่นนะคะพี่น้องคะอันนี้ก็คือการท่องเที่ยวที่เราได้เห็นชัดเจนนะคะชัดเจนแล้วก็ชัดแจ๋วเลยและคือสิ่งสำคัญนะทุกคนเอาจริงๆนะในกรณีที่ มีนักท่องเที่ยวเนาะเขาบอกว่านะคะ จุดจบของการท่องเที่ยวในลาวครั้งนี้คือหนุ่มลาวก็ขู่ที่จะจัดการนักท่องเที่ยวไทยแล้วก็มีคนไทยนะทุกคนไปถล่มคอมเมนต์เยอะเลยเขาบอกว่า เอาเลยจัดไปให้หนักพ่อรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้มันเป็นยังไงนะที่ลาวเที่ยวตอนนี้นะทุกคนก็อย่างที่เห็นอยู่นะคนไทยด้วยกันเองเตือนแล้วไม่เชื่อนะแต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำกลับมาโวยวายเตือนแล้วอย่าไปก็ดูแลตัวเองเอานะไม่มีใครช่วย ใครได้อันนี้ก็คือเรื่องจริงเราต้องยอมรับนะคะทุกคน ก็ต้องยอมรับนะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือเราจะได้เห็นชัดเจนเนาะ
ประตูไส้พี่น้อง
เห็นแล้วก็สะเทือนใจนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเฮาไปเบิงหลังคลิปกันค่ะว่าการท่องเที่ยวจะเงียบขนาดไหนนะคะพี่น้องคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจแพรวานำเด้อจ้าพี่น้องค่ะ
โครงการปรับปรุง และก่อสร้างสวนประตูไส้ ภาคขยายระยะที่หนึ่งโอ้ อยู่นี้เขาสิขยายเป็นแบบนี้เนาะ โครงการก่อสร้างสวนประตูไส้ระยะ ที่หนึ่ง อ๋อโครงการระยะยาวได้นี่ ไปเดี๋ยวขามฝาก่อน ประตูไส้ในปี2024พี่น้อง สุดยอด สุดยอดจริงๆ ผมเลยเนาะทางนี้มีจัมโบ้ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเขาย่างขามไปฝากนั้นก่อนพี่น้อง พี่น้องขามไปนะ ตอนนี้บอติง ขามฝากมาเบื่อนี่แหละ อู้หอนเด้ ประตูใส่พี่น้องเลย ປະຕູໄຊຍາມແລງ ມາເບິ່ງນ້ຳພຸເຕັ້ນລະບຳ. ໂອ້ ຊ່ວງນີ້ເຂົາເຈົ້າເປີດນ້ຳພຸຕະຫຼອດເດ້ນີ້. ສາວ ສາວ ສາວ. <laughs> Good, good, very good. ນີ້ເຫັນບໍ່? ສຽງເພງມັນເດີ ສະບາດນີ້ ແບນກະຈາຍ. <laughs> ແຕ່ວ່າຢູ່ໄຊສົມບູນເຮົາພັດບໍ່ມີເປັນອັນນີ້ເນາະ ມີແຕ່ເປີດພຸໄປເລີຍ. ບໍ່ ມັນເປັນແບບດຽວເລີຍນະ ມີແຕ່ປ່ຽນສີຊື່ນະພຸນ. ອັນນີ້ມັນປັບຈັງຫວະເລີຍເດ້ຕົວນີ້ນະ. ນັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍເດ້ ຖ່າຍຕິດພີ່ເດີມນັ້ນ. <laughs> ເຢັນແລ້ວບັດນີ້.
เป็นแนวใดล่ะคะพี่น้องคะ โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ได้ฮับชมฮับฟังกันไปเรียบร้อยนะทุกคน นี่แหละค่ะ บางคนอาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญในการที่คุณจะมาตั้งกฎเกณฑ์กำหนดเรทเงินตามอำเภอใจ แต่สุดท้ายมันส่งผลกระทบได้หลายๆ ด้านนะพี่น้องคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ กะฮับชมฮับฟังกันแล้วนะคะ พี่ๆ FC มีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อจ้า ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ผิดพลาดประการไหนด้วยกายด้วยวาจาก็ต้องกราบขอโทษขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ทางต่างประเทศนะคะ แพรวาเชื่อว่าก็หลายๆ คน คนลาวก็อยากจะให้เรทเงินของเราต่ำลงกว่านี้ แล้วก็ยังเชื่อเสมอนะคะว่าไม่มีใครอยากจะเจอผลกระทบในการที่เงินเฟ้อหรอกเนาะพี่น้องคะ แต่ก็เราก็ควรจะหาวิธีทางที่ดีกว่านี้ แพรวาก็ไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะคะ ต่างคนต่างความคิด ต่างคนต่างมุมมองนะคะพี่น้องคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า สวัสดีค่ะ